มันก็เข้าสู่าริทเสร็จที่ว่านะครับที่อยู่ได้ครับที่จะรถอยู่ยากเฮ้ยเป็นไง เขาบอกว่าถ้าเรามาซื้อที่เนี่ยปัญหาจะหมดไปนะที่จะโหลพื้นที่ใช้สอยอ่ะ452ตารางเมตรนะครับโอ้เป็นโฮมออฟฟิศนะครับที่รองรับพนักงานเนี่ยได้ตั้งแต่25คนถึง30คนเลยนะครับที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มนะเพดานเนี่ยจะสูงมากๆเลยโอ้อันนี้อันนี้โคตรเท่ทางโครงการเนี่ยเขาติดวิโอโดโฟนมาให้ด้วยนะครับคุยกันผ่านเจ้าหน้าจอตัวนี้ได้เลยชั้น4นะครับก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยเป็นเพนท์เฮาส์นะครับประกอบไปด้วย2ห้องนนอห้องน้นะครับเมื่อโโมนเเรลมมาื่อไห้องน้คำนบ ที่พวกเรานะครับพาคุณผู้ชมกลับมาที่นี่อีกแล้วนะครับ ป็นไงครับถ้าเห็นข้างหลังเราเนี่ยลงเรนเล่าทุกคนก็คงจะพอจํากันได้ใช่ไหมครับว่าที่นี่คือทําเลใจกลางย่านเกษตรนามินเลยใช่ครับและที่พวกเรายืนอยู่นี่นะครับนั่นคือโครงการเนวนาแอดเวร์ชลาดพร้าวเกษตรนามินครับพี่ปาครับกลับมาครั้งนี้โหต้องมีทีเด็ดให้ดูใช่ไหมครับพี่ปาใช่ครับต้องบอกว่าถ้าไม่มีอะไรพิเศษเนี่ยที่คงไม่พาแทนกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้มารีวิวโครงการนี้ซึ่งเป็นแบบบ้านข้างหลังเราที่มีชื่อว่าซิงเกิลยูนิตจนมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาถามซื้อ จนแทบจะหมดแล้วโอ้โห oh. แต่วันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของ Home Office ที่อยู่ทางด้านข้างในที่เขาบอกว่ามีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยที่ดีที่สุดในทำเลนี้เลยนะว้าว <Wow. S 2> จะดีแค่ไหนทำไมเขาถึงกล้าการันตีขนาดนี้ uh huh. วันนี้เราจะพาไปชมครับไปครับ โครงการแนวหน้าแอดเวิร์ซลาดพร้าวเกษตรนวมินนะครับตั้งอยู่บนถนนเกษตรนวมินหรืออยู่ข้างๆโรงเรียนเลื่อนล่านะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนเนี่ยอันดับต้นๆของประเทศครับครับผมโดยตัวโครงการนะครับมีทางเข้าทางออกติดอยู่กับถนนใหญ่อย่างเกษตรนวมินเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะเหมาะกับการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักนะครับอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนอย่างรามอินทราอานารงนะครับและในอนาคตข้างหน้านะครับตัวโครงการจะมีโมโนเรลสายสีน้ำตาลให้บริการครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อโมโนเรลมาเมื่อไหร่เนี่ยที่ดินแถวเนี้ราคาขึ้นแน่นอนครับผมใช่ครับที่นี่ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่อยู่ใกล้เมืองนะครับสามารถเดินทางเข้าออกเมืองเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายนะครับจะติดต่อท,ทําธุรกิจเนี่ยก็ง่ายดายเช่นเดียวกันครับ ทะเลแถวนี้นะครับถือว่ามีความคึกคักมากพอสมควรเลยนะครับผมตลอดต่อขั้นทางเนี่ยก็จะมีของกินตลอดเวลาเลยนะครับเรียกได้ว่าหาของกินได้ง่ายมากๆเลยครับพี่ป้าครับและที่นี่นะครับถือว่าเป็นฮับศูนย์การค้าของย่านเกษตรเอาหมดเลยที่มีเส้นทางลัดล้อเนี่ยไปยังห้างสรรพสินค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซนทัลอิสเวล์เดอะคริสตัล CDC นะครับและที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่เลยอยู่ยืงๆกับตัวโครงการนี่เองนะครับดีไซน์วิลเลจที่ภายในเนี่ยก็จะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็สตาร์บัคเนี่ยให้เราได้ไปใช้บริการกันครับครับ วันนี้ที่เราจะพาไปดูนะครับไม่ใช่แบบบ้านเหมือนครั้งที่แล้วนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีในส่วนของโฮมออฟฟิศด้วยซึ่งเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยที่ใครหลายๆคนเนี่ย,ฝ,ยฝ่ายปัดเลยนะโดยเฉพาะนักธุรกิจคนรุ่นใหม่อ่ะที่ต้องการมีบริษ,ษัทเท่เนี่ยเป็นของตัวเองเออพี่ปา <ผม S 1> ร์คผมสงสัยมานานแล้วเนี่ยคำเนี่ยไอ้ค,ค,คำว่าโฮมออฟฟิศเนี่ยตรงรรมันคือโฮมหรือมันคือออฟฟิศกันแน่พี่ปาร์คจริงๆมันก็ตรงตัวนะโฮมมันก็คือบ้านใช่ไหมออฟฟิศก็คือสำนักงานสำนักงานแต่คำว่าโฮมออฟฟิศอ่ะจร แต่พื้นที่ภายนอกเนี่ยก็สามารถรองรับลูกค้าเนี่ยได้ดีเช่นกันแทนรู้ไหมครับว่าปัญหาของโฮมออฟฟิศอะคืออะไรปัญหาเหรอพี่ปักใช่ครับผมนึกออกข้อหนึ่งพี่บักครับ,รบเวลาผมนัดประชุมงานกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ<ช>เขาชอบแบบว่าไม่มีที่จอดรถให้ผมอ,อ่ะ<ช>แล้วก็<ๆ>รปภก็ชอบไปให้จอดข้างนอกอย่างเงี้ยไกลๆเวลาเดินเข้ามาอย่างเงี้ยโหเหมือแตกหมดอารมณ์ทำงานหมดเลยพี่ใช่มันก็เข้าสุภารสิทธิ์ที่ว่านะครับที่อยู่ได้ครับที่จอดรถอยู่ยากเฮ้ยเป็นไง เขาบอกว่าถ้าเรามาซื้อที่เนี่ยปัญหาจะหมดไปนะที่จอดรถเพราะว่าเขาเฟซที่จอดรถให้จัลล์หลังเนี่ยสามขั้นสามขันบ้าง2คันบ้างก็แล้วแต่ไทยนะและพื้นที่ภายนอกเนี่ยสามารถรองรับที่จอด,ดาารถสําหรับผู้ที่มาติดต่อเนี่ยถต่ว่าได้เยอะมากๆเลยเออจริงพี่ปา <ผม S 1> ร์คผมเดินเข้ามาเนี่ยหพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับผมได้เห็นกล้อง C C T V นะติดไปทั่วโครงการเลยนะครับผมบแสดงว่าปลอดภัยแน่ๆยังข้างหน้านะครับก็ยังมีระบบ Key Access นะครับผมตลอด24ชั่วโมงเลยครับ ผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าอาคารแบบ Type A นะครับเป็นคนออฟฟิศขนาดใหญ่นะครับแปลงมุมครับมี4ชั้นครึ่งนะครับผมด้านหน้าเนี่ยกว้างประมาณ8เมตรครับแล้วก็จอดรถได้3คันครับใช่ครับที่ดินเริ่มต้นเนี่ย35ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอ่ะสี่ตารางเมตรนะครับเป็นโฮมออฟฟิศนะครับที่รองรับพนักงานเนี่ยได้ตั้งแต่25คนถึง30คนเลยนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะครับใช่ครับอยากเห็นข้างในแล้วครับพี่ปาร์คไปดูกันไหมไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าครับครับ พอเข้ามาเลยต้องบอกว่าเท่มากๆเลยนะครับผมผมเชื่อว่าลูกาลูกค้ามาติดต่อธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องชอบบริษัทของเราอย่างแน่นอนนี่ไงของเราด้วยอ้โครับเนียอย่างด้วงที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นแบบดับเบิลวอลลูปนะกระดานเนี่ยจะสูงมากๆเลยใช่ครับ ถ้าเรามองเอาอฟิตทั่วไปอ่ะเห็นว่ามันเป็นชั้นมันจะออกทึบๆหน่อยแต่เช้าเย็นจะโปรง่งซึ่งคุณอ่ะสามารถแต่งแบบนี้ได้เลยเพราะว่ามันจะช่วยสร้าง first i มเพ e ส s i o n อ่ะให้กับลูกค้าที่มาติดต่อธุรกิจกับเราใช่เดินเข้ามานี่นะครับโอ้โหเป็นพื้นที่โปรงนน่งลยนะด้านหลังนี่เหมือนทาวน์ฮอล์นะครับเป็นพื้นที่สําหรับพบปะมิงสังสรรค์หรือว่าประชุมงานก็ได้ครับผมบอกเลยว่าออกแบบด้วยไอเดียเท่มากๆครับเหมาะกับเป็นออฟฟิศรุ่นใหม่นะใช่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ reception นะครับตรงนี้ก็ สามารถรอ,องรับลูกค้าที่มติดต่อธุรกิจกับเราได้ครับกับ เข้ามาจากสวนต้อนรับหรือรีเซพชันนะครับเขาก็จะเป็นพื้นที่ที่ทำเป็นมีความเซมิพรเวทขึ้น,นิดนึงนะครับ,รบสามารถนั่งประชุมหรือว่าคุยงานรับลูกค้าอะไรก็ได้นะครับอ,อย่างตัวอย่างที่เขาทำให้ดูเนี่ยก็เหมือนมีความเป็นคาเฟ่เนาะช,ชิวๆมีตู้หนังสือทำให้มีความรีแลกเวลาทำงานครับผมแล้วก็แบบบ้านไทยนีนนะครับเนี่ยเขาก็จะมีลิฟต์ในตัวให้ด้วยค,คุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็สามารถใช้ลิฟต์โดยสารตัวเนี้ยขึ้นไปสู่เพนท์เฮาส์ส่วนตัวของคุณที่ชั้นสี่ได้เลยครับผมซึ่งต ในส่วนของห้องน้ำนะครับชั้น1ชั้น2แล้วก็ชั้น3เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะเป็นแบบ powder room ซึ่งก็จะไม่มีโซนอาบน้ำภายในห้องน้ำนะครับเราก็จะได้อ่างล้างมือทางด้านนี้ก็เป็นชุดสุขภัณฑ์แล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยจะเป็นของอดำเนกันสแตนดาดครับส่วนด้านหลังนะครับเขามีพื้นที่เหลือให้ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับครับผมสามารถต่อเติมเป็นสวนที่ไปนั่งแฮงเอาท์นั่งกินข้าวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคนชอบต้นไม้พืชสีเขียวเนี่ยสามารถเอาต้นไม้มาปลูกเป็นสวนดูวิวได้ครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของชั้นลอยนะครับทางโครงการเนี่ยเขาดีไซน์ให้ดูเป็นสเตชันนะเหมือนคาเฟ่ตรงนี้เขาไว้รองรับวิิเตอร์ที่มาคุยงานกับ บริษัทเรามีความเป็นส่วนตัวมากกว่าชั้นล่างเนาะใชครัั้นนี้เขาออกแบบมาให้ดูว่าเราสามารถนั่งคุยงานกันได้เป็น2คนก็ได้นะครับหรือด้านหลังเนี่ยถ้าเรามาเป็นกลุ่มนะครับสามารถใช้ mini meeting room นะครับสามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ครับรองรับ5้าถึงหคนได้เลยนะครับส่วนพื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่สําหรับพรีเซนต์งานได้ครับว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงมากครับครับโอเคครับเดี๋ยวคุณแทนเชิญนั่งเลยครับครับผมวันนี้คุณปาร์คจะเซ็นสัญญาเลยไหมครับเซ็นเลยครับผม โอ้ยท้ล้าเลยเหรอค,ครับด้วยนะครับคนนี้มาได้ครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูพื้นที่ชั้นสองนะครับเดีย๋ยวผมให้ดูตรงนี้สักนิดนึงนะครับทั้งโครงการเนี่ย <c oughs> เขาติดวีดีโอดอว์โฟนมาให้ด้วยนะครับ <c oughs> ซึ่งตัวกล้องอ่ะอยู่ทางด้านหน้าของบ้านเวลาที่แขกมาหาเนี่ยสามารถ คุยกันผ่านเจ้าหน้าจอตัวนี้ได้เลยฮัลโหลที่นั่นที่ไหนอ่ะใช่ที่รักหรือเปล่าจ๊ะเดื่อหนีเลยเหรอ พื้นที่ชั้นสองนะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ทํางานของพนักง,งานบริษัทและโดยทางโครงการเนี่ย mm hmm. เขาดีไซน์ mm hmm. บ้านหลังนี้ไว้เป็นบริษัท mm hmm. ดีไซเนอร์ mm hmm. ออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นใช่พอเราขึ้นมาเนี่ยส่วนแรกเราก็จเจอเลยทางโครงการเขาดีไซน์ว่าเป็นโต๊ะขนาดยาวตรงนี้เป็นพื้นที่ให้พนักง,งานเนี่ยทำงานออกแบบ โปรดักตของเขาดีไซเนอร์เสื้อผ้าบริเวณตรงนี้ผมว่าออฟฟิศนี่เขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับเวลาจะมีไอเดียเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่แบบพักพอตใช่ไหมใช่ครับผมเคยเห็นในหนังฝรั่งนะเขาจะมีแบบพื้นที่ดีแลกอย่างนี้เนาะแล้วบางครั้งไอเดียมันเกิดขึ้นได้จากการเล่นครับผมแล้วตรงนี้อย่างที่เป็นตัวอย่างนะครับก็เขาเป็นโต๊ะตอบเล่นเกมก็ได้เนาะหรือข้างหลังเนี่ย โอ้อันนี้อันนี้โคตรเท่จริงน่าผาเรียกว่าอะไรน้าผาจำลองใช่สามารถแบบมาปีนเล่นออกกําลังกายแก้ง่วงได้นะครับผมถัดเข้ามานะครับตรงนี้ก็เป็นสตูดิโอถ่ายรูปนะครับสมมติเราออกแบบโปรดักต์เสร็จปุ๊บนะสามารถเอามาถ่ายตรงนี้ได้เลยมีมุมหนึ่งที่แทนชอบมากเนี่ยใช่ครับเป็นมุมมินิบาร์เนาะใช่ครับกองทัพ้องเดินด้วยท้องครับผมพอเราเห็นมุมนี้แล้วรู้สึกเลยว่าบ้านหลังนี้หรือว่าโฮมออฟฟิศหลังนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยได้ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย ส่วนของชั้น3นะครับเขาก็เป็นชั้นที่ออกแบบมาให้ผู้บริหารนะครับผมเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บก็จะเจอกับโต๊ะของเลขานะครับผมไว้ต้อนรับแขกไปใครมานะครับถัดเข้ามาก็จะเป็นห้องของผู้บริหารขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ได้เลยครับคุณผู้ชมเห็นได้ว่านะครับพื้นที่ชั้น3เนี่ย เขาออกแบบมาให้ห้องผู้บริหารเนี่ยสามารถคอนเน็กกับพื้นที่ของทั้งงานได้เราสามารถแต่งห้องผู้บริหารเนี่ยให้เป็นกระจกสายแบบนี้ได้ทําให้สามารถมองมาที่โอเพนสเปซตรงนี้ได้ทําให้การทํางานเนี่ยมีความไหลลื่นมากยิ่งขึ้นครับครับส่วนทางด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องประชุมของผู้บริหารเวลาเร่นรุ่นน้องประชุมหรือว่ามีผู้บริหารระดับบิ๊กของบริษัทอื่นเนี่ยเราก็มาคุยกันที่ห้องนี้ได้เลยครับใช่ครับมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆครับผม ในส่วนของชั้น4นะครับก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับผมมีลักษณะเป็นเพนท์เฮาส์นะครับประกอบไปด้วย2ห้องนอน2อห้องน้านะครับผมเหมาะสําหรับครอบครัวเล็กๆหรือว่าอยู่คนเดียวก็ได้ครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆครับใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่แรกเลยเครับเป็นพื้นที่ลิฟ i n แอนเรียนะครับตรงนี้มีพื้นที่ขนาดกำลังดีเลยครับสามารถวางโซฟาขนาด3มที่นั่งแบบนี้ได้เลยหรือจะเป็นโซฟาเบสเข้ามุมแบบนี้ก็ได้ครับใช่ครับส่วนทางด้านนู้นนะครับก็สามารถวางทีวีเนี่ยขนาดตั้ง ห0หรือ60นิ้วได้แบบสบายๆเลยครับถัดเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ d i n i n g Are รียนะครับหรือพื้นที่รับประทานอาหารนะครับตังเกตว่ามันอยู่ส่วนกลางของตัวชั้นนี้เลยนะครับสามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ4-6ที่นั่งได้สบายๆเลยครับครับผมอยู่ติดกันนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของครัวนะครับเป็นกึ่งกึ่งโอเพนสเปซนะครับผมข้อดีของมันก็คือเวลาเราทำอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ๊บเราก็สามารถเอามาเสิร์ฟได้เลยครับผมใช่ครับ น,นี้ครับก็จะเป็นห้องน้ำนะห้องนี้จะแชร์กันระหว่างห้องนอนเล็กกับพื้นที่ลิฟวิ g a อ e รียภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะแยกโซนแห้งโซนเปลี่ยนอ่ชัดเจนนะครับสุขภัณฑ์เนี่ยก็เป็นของอเนริการสแตนดาดครับ เข้ามาที่ห้องนอนเล็กกันก่อนครับบอกว่าห้องนอนเล็กเนี่ยตำแหน่งอาจจะอยู่ทางด้านหน้าของบ้าน่ทังด้านนี้ก็จะเป็นกระจกแบบบานเต็มแล้วเต็มผนังเลยซึ่งตรงนี้สามารถรับแสงภายนอกเข้ามาในห้องนอนห้องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยพื้นที่ในห้องนอนเนี่ยถือว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับสามารถวางเตียงควีนไซส์ก็ได้หรือจะวางงไซส์ก็ได้ยังมีพื้นที่ให้เราเนี่ยสามารถบิวอินตู้เสื้อผ้าแล้วก็ชั้นวางของแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถทำห้องนี้เป็นห้องนอนเอาไว้รองรับแขกก็ได้หรือจะเป็นห้องนอนสำหรัับบลลููกกกชาายหรรือว็ได้ค ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในมาสเตอร์เบดรูมนะครับรับอกเลยว่ามีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผมสามารถวางเตียงขนาดคิงไซส์ได้สบายๆเลยนะครับยังแบบพื้นที่โดยรอบเนี่ยโอ้โหมากมายเลยนะครับผมอย่างที่เห็นเนะครับเขาวางเป็นตู้ข้างหลังนี่นะครับวางทีวีขนาดใหญ่ได้เลยนะครับผมส่งด้านข้างของเตียงเนี่ยยังสามารถบิวอินเป็นส่วนแต่งตัวได้นะครับส่วนโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ครับผมใช่ครับทางด้านนี้ครับก็จะเป็นห้องน้ําของมาสเตอร์เบดรูมครับภายในก็แยกสัดส่วนเป็นอย่างดีครับข้อแตกต่างของห้องน้ำมาสเตอร์เบดรูมเลยคือเขา สามารถวางพวกอ,อาคีน้ำครีมลุงต่างๆกับบริเวณนั้นได้เลยครับใช่ครับ5 r e a ฟ o ีส้นวาเหตุผลทำไมต้อง n น r v a บาน่าแอดลาดพร้าวกเกษตรนวามินข้อหนึ่งครับ ทำเลดีมากใจกลางเกษตรน,นวมินทร์ครับทำเลติดถนนใหญ่นะครับเดินทางสะดวกติดต่องานง่ายสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับทั้งของกินห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลเป็นทำเลที่เดินทางเข้าออกเมืองสะดวกสบายมากเลยครับเพ <Pom> ียงแค่5นาทีถึงทางดวง่วนท,ทางด่วนรามอินทราอานนรง์นะครับในอนาคตเนี่ยมีโมโนเรลสายสีน้ำตาลอีกด้วยครับข้อ 2. หมดกังวลเรื่องที่จอดรถนอกจากที่จอดรถให้แล้ว3คันโครงการนี้นะครับยังมีพื้นที่จอดรถส่วนกลาง สำหรับผู้มาติดต่อให้ด้วยครับและมีรถกอลคอยรับส่งภายในโครงการแขกไปใครมาต้องบอกเลยนะครับว่าสบายหายห่วงครับข้อ3การออกแบบเต็ม10ไม่หักครับเป็นได้ทั้งบ้านทั้งออฟฟิศจริงๆครับด้วยการออกแบบพื้นที่ใช้สอยที่ประสานกันอย่างลงตัวทั้งการทำงานและอยู่อาศัยทุกตารางเมตรถ,ถูกออกแบบให้ทุกคนสามารถใช้พื้นที่ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแถมยังมีลิฟต์ให้อีกด้วยนะครับ สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากมีออฟฟิศเป็นของตัวเองแล้วนะครับที่นี่คือคำตอบที่ให้คุณได้ทุกอย่างครับข้อ4ซื้อดีกว่าเชา่าเปลี่ยนค่าเช่าออฟฟิศทั้งแพงใจกลางเมืองเป็นสินทรัพย์ของบริษัทที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหากเทียบกับค่าใช้ใจ่ายของการเช่าออฟฟิศในเมืองแล้วที่นี่จะทําให้คุณประหยัดเงินได้มากกว่าหลายเท่าเลยทีเดียวครับข้อ5ครับราคาดีจนต้องขยี้ตาครับต้องบอกเลยนะครับว่าในตัวโครงการเนวาดาแอดเวร์กลาดเพาวกเกษตรนวมิน มีราคาเริ่มต้นเพียง17.9ล้านบาทเท่านั้นและเหลือเพียง5หลังสุดท้ายแล้วผมบอกได้เลยว่าราคาแบบนี้ใครไม่รีบมาดูหมดแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณโครงการเนวนาแอดเวรสลาดพพ้าเกษตรนวมินที่ให้โอกาสเราเข้ามาถ่ายทำรายการในตอนหน้านะครับพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการไหนติดตามได้ทาง l ีวีนไซเดอร์นะครับทั้งทาง YouTube แลวก็ a c e b o o k สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับ